Flip Fap ครับ
ใช่ครับผม เรากลับมาแล้วกับ Flip Fap ใช่ไหม เราจะทำรายการวันนี้
ไม่รู้นั่งชิลครับ
นะครับ first time ครับ first time
กูแดกไงวะ
นี่ทำทำอย่างนี้ทำอย่างนี้มึงรอดรอดไข่กู
เฮ้ยเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
หนึ่งสองสาม
มาครับ อันนี้ผมกับยูจีนะครับ จะสลับกินกันคนละครึ่งแก้ว
อ่ะ
มา
ยังไงครับ เดี๋ยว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  อ่ะครับชนครับ
เฮีย เป็นไงครับยูจี
ปวดแสบปวดร้อน
เกย์ครับ
เกสัตว์ เออ เออ
จบ
ปิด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 
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. 'Cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our
นี่นะครับ ยูจีนะครับเขาจะกินคำเดียวหมดแก้วใช่ไหม
ใช่
จัดไป
เหี้ยกูอ้วกทำไงอ่ะ
กูไม่รู้ เฮ้ยอย่าดีกว่ากูว่าครึ่งแก้วครึ่งแก้วพอ
หมดไอสัตว์
ฮะไอ้เหี้ยเหี้ยกลายเป็นเด็กออทิสติกเลยกลายเป็นกลายเป็นเด็กออทิสติกไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
พระศิวะแห่งโลกแห่งโลกอะไรวะจงขาสาบแทงข้า
ไอ้เหี้ยมึงมึงเคร้อยล้านเลยเหรอเหี้ยเคร้อยล้าน
กูเคหมื่นล้านไว้
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ร้อนร้อนร้อน
หายยังยังไอ้เหี้ยหนีหนีเสีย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 จีเสียจีสัตว์เคย
ไปลุยครับพี่เฉินอ้าว
เออเป็นไงเพื่อน
อ้าวกูไม่ใช่เฉิน
เอ้ย
ข้าคือพระศิวะเฮ้ย
I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part two of Death.
ตอนนี้นะครับก็รอพี่เฉินเขากำลังคุยโทรศัพท์นะครับแล้วได้กลับบ้านสักทีนะครับผมนะคือแบบไม่ไหวครับตัวแดงมากตอนนี้แบบ
อ่ะอาทิตย์หน้า ไม่ได้แล้ว อาทิตย์หน้ากูจะไม่ไปแล้ว แล้วอาทิตย์ต่อไป เฮ้ยอาทิตย์ต่อไปไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ไม่น่า
Hellos with you.
ถือว่าไม่มีการค่อยว่ากันโอเค เฮ้ยเป็นไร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  เฮ้ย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 เชี่ยแล้วนี่คือมึงยังไม่อาบน้ำเหรอ อ๋ออาบแล้ว นึกว่ายังไม่อาบ ตอนนี้เรากำลังกลับบ้านนะครับพี่
ใช่นะครับ ตอนนี้สภาพกูสองคนคือไม่ไหวแล้ว
โคตรจีจีเฮ้ย
โคตรแบบ จี จี easy
ไม่น่าเลยกูไอสัตว์
สัตว์ อย่านะ
อย่าลองนะครับน้อง
ไม่ดีโคตรโคตร
no good no good
โอเคครับ เราไปถึงบ้านเฉินเดี๋ยวจะ อาบน้ำสองคนโชว์นะฮะ
เออ คุย
เออ
เชี่ยครับ
เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับวันนี้อ่ะ
วันนี้กูให้สิบเลยแล้วกันดูน้ำมันดี
อ่ะ งั้นกูให้สิบด้วย
เ
เออ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะไป ตุ๋นนายต่อ ต่อนายตุ๋นเออ
ต่อนายตุน เหี้ย
โอเคครับผม เจอกันครับ นะครับ ตอนนี้ก็ถึงนายต่อแล้วนะครับ โอ้ยไม่ได้มานานมากเลย
Back to old days.
เชี่ย เหนื่อยสัตว์ มาฮะ เราไปอาบน้ำกันดีกว่า
อ่าบ๊ายบาย
And I don't care if I got much at all here in this small town. 'Cause in the end we're all buried deep inside the same hole in the ground.